สวัสดีครับ เรามาสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันครับ ออสเตรเลียเอลีก 1 คู่ครับ แม็กอาเธอร์ครับ แพ้กับเวลลิงตันโฟนิก0-3 เจลีกดิวิชั่น 2 ครับ เทสปาคูซัตสึครับ เปิดบ้านเอาชนะมิโตะฮอลลีฮอค2-1 ฟินแลนด์ดิวิชั่น 2 ครับ มิคเคลลี่ครับ ชนะคอกคูล่า2-1 บราซิลเซเรียบีครับ โอยาร์ครับ เอาชนะคอนฟิเอนกา2-0 อาร์เจนตินาครับ โครอนครับ เอาชนะราซิ่งขับไป3-0 มาที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปอายุไม่เกิน 21 ปีครับ รอบ qualify ครับ เวลครับเสมอกับมอลโดวาไป0-0 ลักเซมเบิร์กครับแพ้กับมอนโตเนโกไป1-2 อันดอร่าครับแพ้กับอาร์เบเนีย0-3 และคาซัคสถานครับแพ้กับเบลเยียมไป1-3 ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับเมื่อคืนนี้ครับหลายคู่เลยฮะรวันด้าครับเอาชนะแอฟริกากลางไป2-0 ฟินแลนด์ครับแพ้กับเอสโตเนียไป0-1 ลัตเวียครับเอาชนะลิทัวเนียไป3-1 มอลตาครับแพ้กับโคโซโวไป2-1 มาซิโดเนียเหนือครับเอาชนะคาซัคสถานไป4-0 สเปนครับเสมอกับโปรตุเกสไป0-0 ฮังการีครับเอาชนะไซปรัส1-0 ไนจีเรียครับแพ้กับแคเมรูนไป0-1 หมู่เกาะแฟโรครับแพ้กับไอร์แลนด์ไป1-0 สโลวีเนียครับถล่มยิบรอลตาไป6-0 และอิตาลีครับเปิดบ้านถล่มเช็กไป4-0 โดย 4 ลูกที่อิตาลีได้ครับได้จากชิโรอิมโบบิเล่ครับในนาทีที่ 23 ดิโคโลบาเลล่าครับนาทีที่ 42 โลเซนโซอินซิเย่ครับนาทีที่ 66 โดมินิโกเบราดิกในนาทีที่ 73 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ 1 คู่ครับมาลดีฟครับแพ้กับซีเรียไป4-0 ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟครับอันติกัวแอนด์บาบูดาครับเอาชนะเกรนาดา1-0 เซนต์คิตส์แอนด์เนวิสครับถล่มกุยาน่าไป3-0 กัวเตมาลาครับเปิดบ้านถล่มเซนต์วินเซนต์ครับ10-0 สุรินาเม่ครับถล่มเบอร์มิวดาไป6-0 สาธารณรัฐโดมินิกันครับเสมอกับบาบาโดสไป1-1 และนิการากัวครับเอาชนะเบลิสไป3-0 มาปิดท้ายด้วยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับโซนอเมริกาใต้ครับ1คู่ครับบราซิลครับเอาชนะเอกวาดอร์ไป2-0 โดย 2 ลูกที่บราซิลได้ครับได้จากริชาร์ลิสันครับในนาทีที่ 65 และจุดโทษของเนย์มาร์ครับในนาทีที่ 94 และนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับฝากทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับเว้นระยะห่างล้างมือสวมแมสฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดการสรุปผลฟุตบอลแบบนี้ทุกวันครับ